สวัสดีค่ะ Good morning
ของอาเลนิดนึง
ค่ะตอนนี้บ่ายสามโมงนะคะใกล้เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ Good morning เห็นมืดๆแบบนี้ไม่ใช่ตอนคืนนะคะ แต่ว่าเป็นตอนเช้าประมาณตีห้าครึ่งค่ะ วันนี้ Titie ต้องออกไปทำงานแต่เช้า ก็เลยได้ไอเดียว่าอยากมาทำ vlog นะคะ One Day Work with Titie ค่ะ ก็เพราะว่า Titie ทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ขอตัวไปขับรถกันนะคะ เพราะว่าเขานัดไว้หกโมงเช้าค่ะ
โอเค ตอนนี้ Titie มาถึงแล้วนะคะ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ อันนี้เราขอ breakdown มานะคะ เราได้ breakdown มาแล้วว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เราก็ดูตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปบีบกับน้องค่ะ พอบีบกับน้องเสร็จปุ๊บก็ปล่อยน้องแต่งหน้าทำผม แล้วก็ให้ทานข้าว แล้วก็เข้ากองกันค่ะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าก็คือคอยแบบว่าเดินงานตามน้องตลอด มันก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาว่างนะคะ มาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้แบบเออน้องถ่ายอยู่เราก็เลยแบบได้แวะมาแบบว่าถ่ายคอนเทนต์บ้าง มาพูดคุยบ้างนะคะ การทำงานก็คือตั้งแต่เช้าก็จัดแจงทุกอย่างนะคะ แล้วก็คอยอยู่หน้ากองเช็คมอนิเตอร์ให้น้องแบบนี้ ว่าแบบว่าน้องสวยหรือยัง โอเคไหม ถ้ายังไม่สวยหรือมีอะไรตรงไหนแบบ ไม่สวยก็คอยกระซิบบอกน้องประมาณนี้ค่ะ โอเค ผู้กำกับก็คือยืนหนึ่งค่ะ คอยบีบสุดใกล้ๆ ส่วนน้องเราก็คือกลางแดดอยู่ตรงนู้นเลยนะคะทุกคน
อยู่อยู่ตรงนี้อยู่
นี่ช่างผมของเรานะคะ ช่างหน้าช่างผม by Molly เออ ระหว่างน้องพัก ช่างก็เติมแบบเติมเก่งเติมไปนะคะ ก็ชอบมีคนทำคอนเทนต์หนึ่ง คอนเทนต์แน่นไปหมด เขาก็จะมีแบบซุ้มนงซุ้มน้ำที่พี่ทีมงานเตรียมไว้ให้เรียบร้อย นี่ค่ะเป็นกับข้าว อันนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเราทานกันไปแล้ว พักกลางวันนะคะทุกค น หิวแล้ว คนหิวหนึ่งอัตพบคนหิวหนึ่งอัตรา หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือกลับมาเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือ standby เอาน้องเข้าหน้าเซตเรียบร้อยนะคะ เราก็คือมาคอยดูแลเช็คมอนอยู่ที่หน้ามอนิเตอร์เหมือนเดิมค่ะ ก็คือตอนนี้น้องอยู่หน้าเซตนะคะ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนทำงานของเอ่อพี่ๆตากล้องเขานะคะ เราก็จะไปดูหน้ามอนิเตอร์เหมือนเดิมค่ะ
Okay.
ก็คือทั้งวันนี้ก็คืออยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วก็เดินไปดูน้องอยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วก็เดินไปดูน้องทำงานวนอยู่แค่นี้เลย แล้วก็น้องจะเอาอะไรก็คือหาให้น้องแค่นั้นเองค่ะ นี่นะคะ เช็คเทป มีความสวยสุดๆ เราก็ดูนะคะเผื่อตรงไหนมันมีข้อบกพร่อง เราก็เดินเข้าไปแจ้งน้องได้เลย ค่ะ ตอนนี้บ่ายสามโมงนะคะ ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว
Two hours later.
สำหรับวันนี้นะคะ Titie ทำงานตั้งแต่ฟ้ามืดยันฟ้ามืดอีกรอบหนึ่งก็คือหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนั่นเอง เพราะว่าเรามาเข้ากองโฆษณาค่ะ ดังนั้นการทำงานเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือหนึ่งคิวสิบสองชั่วโมง ประมาณนี้อยู่ทั้งอยู่ในกองทั้งวันค่ะ ก็คอยดูแลความเรียบร้อยเอ่อต่างๆหน้ากองนะคะ และก็คุยงานเอ่อคอยคุยงานประสานงานให้ต่างๆค่ะ แล้วก็วันนี้ Titie ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ One Day Work with Titie นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แต่ก่อนกลับนะคะ Titie ก็ได้นี่มา นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะอย่าเอากลับไปทานที่บ้านค่ะ แอบจิกเข้ามานะคะ เพราะว่าก่อนกลับเขามีทำก๋วยเตี๋ยวกันแบบร้อนๆเลย น่ากินมากๆเลยนะคะ กองโฆษณานะคะ กองไหนสวัสดิการนี้นะคะ ก็คือเราจะ happy มากอยู่ เอ่อทำงานโดยแบบว่าไม่เหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้นะคะ One Day Work with Titie ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว Titie ขอตัวขับรถกลับบ้านอาบน้ำและไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Titie ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้มีเรื่องสนุกสนุกให้ทำเยอะมาก อย่างฝนนะนะที่อยากทำอะไรก็จะออกไปลุยเลย บางวันฝนก็เป็นนักแข่ง บางทีก็เป็นนักกอล์ฟออกแดดแค่ไหนฝนก็ลุยหมด หรือบางทีก็มีมุมชิลๆเป็นบาริสต้าอยู่ที่บ้าน อ่ะ ขอออกไปลุยต่อแล้วกัน บางวันฝนก็เป็น vlogger ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ผิวของฝนก็ต้องการทั้งการบำรุงและปกป้อง Nivea Super C Plus ด้วยวิตามินเซรั่มเข้มข้นทำให้ผิว bright และปกป้องจากแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ ทั้งบำรุงและปกป้อง สวยครบจบในหลอดเดียว Nivea Super C Plus ซื้อได้แล้วที่เซเว่น